สีเหลืองคือโซเดมาคอมนะครับ
ครับ
ส่วนราชบุรีครับวัชรปอนนะครับเฟดอาเกนแล้วก็ไอเองครับนะครับไอเองครับสีชมพูนะครับเฟดอาเกนสีเขียวแล้วก็วัชรปอนสีส้มครับ เริ่มเกมมาครับเมืองทอง ทางซ้ายได้บุกก่อนเลยเปิดเข้ามาแล้วโอ้โห
เฮ้ย โอ้ย
กระโดดตัวลอยไปที่น่ากลัวเลยแต่เก็บบอลได้แล้วยิงโอ้โห
เก็บได้ โอ้โห ต่อจากละซ้ำอีกทีหนึ่ง
อ้า
ไม่เข้ากรอบโอ้โห
ย กุมหัวเลยโซเดมาคอม
ออกซ้ายมาเอล ชโบ ให้มาโซเดมาคอมยิงโอ้โห ปัดได้ครับพี่โอ
เอลชปอเปิดมาสตาร์บอยมงตั้งแล้วดูเคาะกลับมาโซเดมาคอม
ยิง โอ้ยเสา
โอ้โหเอาเอา
เอาเตะติดโอ้โห เกือบต้มหล่นเหมือนกัน อ่าจังหวะตัดได้ของวัชปอนออกขวามาไอเองไอให้ไปที่เฟดอาเกนแล้วบรรจงแทงทะลุใหม่เลยแล้วเก็บได้ส้มหล่นแบบนี้อยู่ดีๆเธอก็ให้มาครับเรียบร้อย go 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 go
ผมบอกแล้วบอลแบบเนี้ยมันอันตรายแล้วดู
แล้วก็มา
ราชบุรีบอกผมขอทีเดียว
รู้เหลืองกันไปเลย
เรียบร้อยครับโอ้เอาจนได้ครับเมืองทองโดนเลย
เอ็นจีว่า ผมอยากรู้ใครคนคิดคนแรกไง
เออมันดูของจองนี่นะเอออ่ะแล้วดูครับมงตั้งมาเอ้าได้บอลเล่โซเดมาคอ
ไอ้คำสร้อยนี่ เรียบร้อยกลับสู่เกมโดยสมบูรณ์
ม นี่แหละครับมีลูกสูตรเหมือนกันดูดูกลับมาแล้วยิงจนได้ครับโซเดมาคอมท่าดีใจท่าดีใจอย่าลืมอย่าลืมอย่า แผ่วอย่าแผ่วเอ
Go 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 ท่านี้หมายถึงตัวเขา
อ เออคอมคอม
คอมอ่า
โอ้โค้ชป๊อปเซ็งเลยครับลูกนี้ไม่น่าโดนครับ
ไม่ให้ครับขอบอลไว้ก่อนแล้วจ่ายเน้นๆมาสาบอยออกข้างมาครับโซเดมาเขาเปิดมาแล้วเรียบร้อย go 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 เอาจนได้ครับ
comeback กลับมาครับเมืองทองครับดูครับโซเดมาคอมเปิดเข้าไปเหมาะเหม็งเลยแล้วสตาร์บอยบอกนี่มีท่าดีใจเหมือนกันบักพวกเออ
โอ้โห
แล้วบงเนี่ยโหนไปเนี่ย
คุณลินโบรถมาอีกทีหนึ่งดาบพี่เอ็นชิวาดคืนหลังมาแล้วอุ้ยเบิ้ลมาวนเล่แล้ว
โอ้โห
ทางสาวไปนิดเดียวครับเปิดขึ้นมาแล้วอ่าโดนตัดได้ครับโยบิงแซบ ตัดได้ทีมาที่ออสมันหลอดพวกแล้วโอ้โหติด super save อะ
วิชิตครับ พาขึ้นไป ให้มาสวยเลยครับชนะเก็บได้ยิงโอ้โหติดเซฟอีกแล้ว
โอ้โห
ฟิลิปปินส์ขึ้นมาสวยอ้าวแล้วจะได้เปิดจะได้เปิดเปิดมาตรงกลางโค้งโอ้โหทุ่มออกไปแล้วซ้ำไม่ได้
โอ้โห นึกว่าตามสูตรทำไม่ได้แล้วโดนทีเดียวฝังแม่แล้วโอ้โหโดนไปเหลืองด้วยครับคิดติม
โอ้นี่อาจารย์ตึงจัดนะแจกเสร็จปุ๊บไม่มองหน้าด้วยเป็นไง
ยกวิชให้คืนมาลุงหลานเปิดมงแล้วโอ้โหยังเซฟได้แล้วซ้ำไปไหม
โอ้โห
บอกได้ครับโอ้โห
ขึ้นมาแล้วครับรุ่งรัฐของอาจารย์ยอดเปิดมาโคกโอ้
โอ้โห
ยข้ามคาน
เอ้ยเปิดยัดขึ้นมาโอ้งานมาทันด้วยครับแล้วหมุนกลับมา
อ้าว
พยายามหามุมแต่ไล่ประกบอยู่แล้วพลิกออกมาจนได้แล้วคืนหลังมา พลิกไปมาตรงกลางแล้วจะได้จบไหมจะได้จบหรือเปล่าดีดออกข้างมาแล้วยิงจังหวะนี้ปัดไปแล้วซ้ำจังหวะสองเรียบร้อย
เรียบร้อยเก
go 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 go
ล
นาทีสุดท้ายของเกมเลยครับโรแลนเซนนะ
อึดอัด นี่ไงเอาจนได้ครับจันโยบิงแซบโอ้โหมาได้ประตูในช่วงนาทีบาปบาปหนาด้วย
โอ้โห
ทดครบแล้ว
วันนี้เรามีทั้งประตูที่เร็วที่สุดในสามนาทีและประตูที่แทบจะเรียกว่าหมดเวลาไปแล้วครับ
โอ้โหจันโยบอกเกมนี้มันเหนื่อยจังเว้ย
มันจบแล้วครับนายครับแบบนี้หงายหลังเลยฮะ
เนี่ยแหละครับช่วงท้ายเกมมีดราม่าครับดูครับจันโย